Welcome to Summoner's
คลิป Highlight นี้ทำขึ้นมาเพื่อประกวดในงาน Legion Academy เท่านั้น ในขณะที่กาเลนกำลังเสียเปรียบจากการสู้กับเออร์ก่อนนั้น เคนที่เห็นจังหวะที่ดีก็เลย gank เข้ามา เปิดด้วย skill W ครับผม แล้วจะตามด้วย Q กาเลนที่เห็นว่าจังหวะดีๆก็เลยเปิดเข้าไป เออร์ก่อนพยายามสู้ตาม แต่ก็น่าเสียดายครับผม กาเลนได้ first blood ไปนะครับผมจังหวะนี้ เซนและคาสิกที่พยายามจะเอามังกรอยู่นั้นเซราฟินที่เห็นท่าไม่ดีก็เลยเปิด ulti เข้าไปโดนทั้งคู่ เคนที่พยายามจะเอามังกรนั้นแต่คาซิกก็ได้มังกรไป คาซิกกระโดดออกไปเซนที่พยายามจะฆ่าเคนก็ไม่สามารถทำได้เขาเลยที่พยายามจะหนีออกมาเซนที่พยายามมาช่วยแต่ว่าในมุมนี้มิสฟอร์จูนเปิด ulti เข้าไปเก็บ3รุ่นครับผมโอ้โหสุดยอดจริงๆครับคุณคนนี้ดูเหมือนในขณะนั้นเซตที่กำลังหลอยป้อมล่างอย่างสบายใจเฉิบนั้นมิสฟอร์จูนเห็นท่าไม่ดีเลยเข้ามากันแต่เซตเดินมาเข้าไปครับผมแต่โดนเซเลฟินขัดไว้เซเลนที่จะถอยออกมาแทนนะครับผมคาสดีที่ลงมาสมทบทีมล่างเอ้ยทีมฟ้านะครับผม แต่ว่าทีมแดงก็เข้ามาสมทบเช่นกันนะครับผมคาสดีล็อกเข้าไปครับแต่เซตหลบได้ครับผมจังหวะนี้ เซราฟีนเปิด ulti เข้าไปโดน3ตัวลูกครับผมโอ้แต่คาซิกนั้น ใช้จังหวะนั้นล้วงทุกตัวนะครับโอ้โหเก็บไม่ได้3ตัวแล้วครับผมคาสดีจะรอดหรือไม่ครับคาสดีจะรอดหรือไม่แต่เสียดายครับผมคาสดีกลับมาทำไมก็ไม่รู้คาซิกเก็บเข้าไปที่ triple kill แล้วครับผมสุดยอดจริงๆเหมือนฟ้าอะไรที่ได้ป้อมไปแล้วเขาก็เลยที่ไหนครับผมแต่ว่าเคสโดนเทสนึงครับผมเทสพุ่งเข้าไปแล้วผลักออกมาเซราฟีนเปิด ulti เออก่อนครับเปิด ulti เหมือนกันโดนเคนเก็บเคนเข้าไปแล้วเป็นฟอร์จูนเปิด ulti เข้ามายังไงต่อครับผมคาสดีโดนเทสดึงครับผมเทสพุ่งเข้ามาแล้วผลักออกมาแต่เหมือนเทสจะพุ่งเร็วไปหน่อยเขาก็เลยตายไวครับผมโอ้แย่จริงๆคาซิกเทนจังหวะนี้เปิดเข้าไปได้คาสดีครับผมแต่ว่าแฟนเข้าไปเพื่อนที่ไปเอาเซราฟินแต่น่าเสียดายครับ โดนมิฟอร์จูนขัดไว้ได้ก่อนแย่จริงๆครับผมเอาละครับผมมังกรเกิดไปที่เรียบร้อยนะครับผมคาซิกเริ่มทำลาย control ward ไปแล้ว เซตเหมือนที่จะเดินไปเปิดบอร์ดนะครับผมจังหวะนี้คาซิกเปิดมังกรไปแล้วฝั่งฟ้าเริ่มที่จะขึ้นมาเรื่อยๆนะครับการเล่นที่กำลังนำหน้าอยู่ เซตที่เหมือนจะเริ่มไปประจำที่ทำการล้วงฝั่งฟ้าบุกเข้ามาเรื่อยๆแล้วบุกเข้ามาเรื่อยๆแล้วแคทเธอรีนโดนเปิดไปแล้วครับผมเซตที่เหมือนพยายามจะช่วยแคทเธอรีนอยู่นั้นผลักออกไปมิฟอร์จูนโดนล้วงแต่มิฟอร์จูนแฟดออกมาได้จังหวะนี้ไงต่อเอ่ยเทสดึง จังหวะนี้มิฟอร์จูนโดนล้วงไปแล้วเซราฟีนโดนล้วงต่อไปจังหวะนี้เทสบุกเข้าไปแต่ว่าโดนคาสดินล้วงไปได้จังหวะนี้บวกเข้าไปแล้วเซตแตกแล้วครับผมแล้วเซตก็สามารถเดดมาใส่การเล่นได้ คาซิกฆ่าคาสดินเรียบร้อยครับผมจบ fight สุดยอดจริงๆ ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิป Highlight ทั้งหมดในวันนี้ก็ถ้าภาพมั่วหรือภาพผิดยังไงก็ต้องขออภัยไว้ที่นี้นะครับผมเป็นการประกวดครั้งแรกสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
A summoner has disconnected.